มา สวัสดีจ้ะ มาต่อกันภาคสอง ตอนแรกกดหยุดผัดไปกดปิด โอ้ย ก็ได้แต่ถ่ายใหม่ซะดอก อ้าว บัดนี้ทาง ทางออกทางเข้าเด้บัดนี้ เพิ่นน่ะพีคขนาดเลย จุดพีคของทาง อ้าว ผัวข้อยไปไสน้อคือบ่มาน้อ เบิ่ง เบิ่งปราสาทซะก่อน อืม มา มาเบิ่งทาง ทางเข้า เขาเฮ็ดทางให้คนออก คนเข้า อ้วนกว่านี้น่ะเข้าบ่ได้เลย ติดแท้พุงนี่ ติดแท้แท้ เบิ่ง เฮ็ดพอดีโตเลยเดะ ติดแท้พุง โอ้ย เบิ่งพื้นที่ข้างหน้าก่อนสิเข้าไปถึงปราสาท มันก็สิมีกำแพงเมือง กำแพงเมืองอ้อม กำแพงเมืองอ้อมทางเข้า ประตูทิศตะวันตก ทิศตะวันออก ทิศตะวันเหนือ ทิศตะวันใต้ก็ว่ากันไป เออ เออ ทางนี้มันอยากมืดเดะ แดดมันส่องมา เขาเฮ็ด I pause it and
But turn on again.
uh, yeah, no, I did turn on, but I played this kind of, I instead of play again, I played something else. Gone. <laughs> To record another one. <laughs> Oh, it's everything mistake. มาบ่เสียเที่ยว นี่ เขาก็เฮ็ด นี่ อันนี้บันไดนี่ อัน อันเฮ็ดใหม่ อันนี้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เฮานางเลียบกำแพง บ่ได้ขึ้นไปเทิงปราสาทเลย หาทางขึ้นบ่พ้อ โอ้ยข่อยเมื่อย <laughs> I'm tired. มื้อนี้กะ มีส่ำนี้ล่ะ พ้อกันใหม่เทปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ